เมื่อวานใครได้ดูคาราคูดวากบ้างคะ เอ้ย ไม่ใช่ ใครได้ดูไทยพบกับตุรเกียบ้าง เราแข่งที่กรุงอาการาประเทศตุรกีนะคะทำให้กองเชียร์ของตุรกีต้องบอกว่ามหาศาลมหึมามาก แล้วก็ยังมีการเกิดประเด็นดราม่านะคะ เดี๋ยวแอดจะเล่าไว้อีกคลิปนึง ฟอร์มการเล่นของไทยเมื่อวานในเซตแรกค่อนข้างดี จ่ายบอลหลากหลายมาก แต่ก็ทำเอาหัวใจวายเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบคือแต้มไม่ไม่ได้ไหลอะแต่ว่าแต้มเขาก็ตามมาติดๆเลย คือถ้าใครผิดพลาดมากที่สุดณจุดจุดนั้นก็คือจบเลย แต่ด้วยในเซตแรกนะคะ ร่างกายและพละกำลังของไทยคือเอาพูดตรงว่ามีเต็มเลยเกินร้อยแน่นอนทำให้ยิ่งการจ่ายบอลของพรพรรณน่ะจ่ายไปได้เร็วใช่ไหมลูกตบของบีมพิมพิชยาอัชราพรหรือแม้แต่ชัชชุอรน่ะก็ทำได้ดี เลยทำให้เราอ่ะชนะเซตแรกมาด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ประเดิมเซตแรกด้วยชัยชนะค่ะ แอดขอพูดรวมๆนะ พอมาในเซตที่สองนะคะแนนของตุรกีนำลิ่วเลย เขาชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เซตที่สามก็ยังทำฟอร์มได้ดีค่ะสำหรับตุรกีเลยเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และเซตสุดท้ายก็ยังทำฟอร์มได้ดีตามมาตรฐานของตุรกีนะ ก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ หลังจากที่ตุรกีพ่ายเซตให้เราในเซตแรกใช่ไหมคะ หลังจากนั้นอะเซตสองเซตสามเซตสี่อะฟอร์มเขาก็มาอย่างร้อนแรงเลยด้วยเขาแข่งที่บ้านด้วย และเสียงเชียร์ก็คือดังมหึมา แล้วสายวากของพวกเขาก็ทำงานทันทีทำให้ไทยก็เริ่มรู้สึกกดดันมากขึ้นด้วยอย่างที่โค้ชและนักกีฬาก็บอกนะคะว่า คือด้วยเสียงกองเชียร์ของเขาและด้วยสภาพร่างกายของพวกเราที่เริ่มแบบแผ่วลง และสิ่งที่จะไม่พูดไม่ได้คือพวกเขาตัวสูงกว่าเรามาก โค้ชด่วนดนัยก็ได้พูดว่าเราอ่ะบล็อกเขาไม่ได้เลย คือเราตัดเกมบล็อกเขาไม่ได้เลย และตัดเกมบุกที่เขาจะบุกอ่ะ เพราะว่าเราบล็อกไม่ได้เราก็คือตัดเกมบุกของเขาไม่ได้ด้วยเช่นกันทำให้แต้มเขาก็ไหลไหลไหลและด้วยสภาพร่างกายของเราแผ่วลง และเขาก็ตัวสูงมากทำให้แต้มที่เขาตบทุกลูกแทบจะเป็นแต้มแทบจะเป็นคะแนนทุกลูกของตุรกีเลยค่ะ แต่ตัวนักกีฬาในทีมเองก็ได้พูดว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วคือแบบฮึดขึ้นมาคือทุกคนคือพยายามเต็มที่ต่อสู้กับทีมยักษ์ใหญ่แบบนี้ต้องพูดเลยนะว่าทีมตุรกีก็คือยักษ์ใหญ่ของจริงถือว่าได้เซตจากเขามาเซตหนึ่งก็ถือว่าโอ้โหเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่คือเราก็ได้ดูเกมเขาว่าเขาเล่นยังไงแล้วก็นำมาปรับใช้และไปเจอกันใหม่ในชิงแชมป์โลก ตัวคาราคูดนะคะ หัวชมพูอ่ะก็เกิดประเด็นดราม่าเพราะว่ามีการวากใส่ไทยซึ่งซึ่งตัวคาราคูดอ่ะเกิดโดนแบนไปแล้วนะรอบนึงคือโดนพักการเล่นไปแล้วรอบนึงตอนที่เขาทำท่าทางใส่ ฝั่งตรงข้ามคู่ต่อสู้ จากนั้นเขาก็มาโพสต์ใน ไอ จี เขาเมื่อคืนเลยนะว่าเหมือนแบบเรียนแฟนๆคนไทย มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะเล่นกีฬาด้วยความแบบมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะคือเขาก็มีสายวากของเขามีจิตอะไรของเขาในตัวเองอ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็มันมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเอาชนะ ซึ่งมันไม่ใช่การทำลายคุณค่าของนักกีฬา แล้วตัวเขาก็รักประเทศไทยและรักนักกีฬาของประเทศไทยทุกคนด้วย พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันในครั้งนี้คาราคูดก็คือต้องโพสต์ออกมาชี้แจงนะ ไม่งั้นตัวเขาก็จะโดนกระแสไปอีกรอบ ก็นั่นแหละค่ะ จบแมตช์ VNL เรียบร้อยนะคะ ไทยก็คือรั้งอันดับ แปด เหมือนเดิม เดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังอีกคลิปหนึ่ง ทุกคนได้ดูแมตช์ที่ไทยพบกับตุรกีไหมคะ เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้าง เล่าถึงฟอร์มการเล่นของไทยและของตุรกีให้ฟังหน่อย ขอนับถือสปิริตนักกีฬาไทยนะคะ ที่อยู่อันดับ สิบสี่ ของโลกและได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในแปดของทัวร์นาเมนต์นี้และมาแข่งขันกับทีมที่แบบอันดับหนึ่งในเจ็ดเนี่ยที่เขาได้กันอ่ะ ถือว่าสปิริตของไทยคือที่สุดแล้ว ทุกคนจะได้รู้ว่าแบบไทยอ่ะทำได้เต็มที่และทำได้ดีแบบนี้จริงๆ และทุกคนก็กลัวจริงๆค่ะ ต่อจากนี้นะชิงแชมป์โลกนะ หลายประเทศคู่ต่อสู้นะ ไม่ประมาทไทยแน่นอนทุกคน เรามันตัวเล็กพริกขี้หนูของจริง และก็ต้องขอขอบคุณสนามเจ้าภาพตุรกีด้วยนะคะที่ทำจัดสนามได้ดีแสงไฟตระการตาอลังการมาก ถือว่าเป็นการเปิดสนามได้แบบสุดยอดของตุรกีเลยค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าแชมป์ใหม่ปีนี้ของ VNL ปีนี้จะเป็นใคร เพราะว่าแชมป์เก่าตกรอบไปแล้ว และแอดจะมาทำคลิปให้ดูทุกแมตช์การแข่งขันว่าใครจะได้แชมป์ค่ะ เล่าสู่กันฟังเลยค่ะ ใครได้ดูแมตช์เมื่อวานบ้าง คิดว่าไทยเป็นอย่างไรและตุรกีเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาของทีมชาติไทยในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปด้วยค่ะ